แกเห็นพี่ชายตัวเองครับคือพี่ไม้เนี่ยอยู่ในสภาพนอนกึ่งนั่งพี่เก่งนึกภาพตามนะ
อา
นอนกึ่งนั่งเหมือนอยู่ในท่าเอนนะฮะ
ครับ
มือทั้งสองข้างหยิกเกร็ง
เออ
ตาเหลือกส่วนอีกมือข้างขวาที่หยิกเกร็งฮะมันมีแหวนมันมีแหวนทองคำอยู่ที่มือ
อะฮะ ครับ
เหมือนกำลังจะยื่นให้ใครอยู่ฮะ
อืม
แต่ช็อกตายก่อนไง
อะฮะ
อยู่ในท่านั้นเลย
เหรอ? ตายท่านั้นเลยเหรอ?
ครับ ใช่ฮะ
อุ๊ย ขนลุกว่ะอันเนี้ย
พี่นางแกเห็นพี่นางแกเห็นภาพแบบนั้นแกตกใจกรี๊ดนะฮะวิ่งด้วยแรงที่มีทั้งหมดออกมาจากบ้านนะฮะ
เออ ครับ
นะครับแกวิ่งแหกปากร้องนะครับพูดไม่เป็นภาษาคนแถวนั้นแปลกใจครับออกมาดูกับเสียงที่พี่นางแกแหกปากร้อง
อืม อืม
นะครับพักใหญ่ครับพี่นางได้สติกลับมานะครับคนแถวนั้นก็เลยเริ่มเริ่มปฐมพยาบาลกันเริ่มถามว่าเกิดอะไรขึ้นนะฮะ